โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับตัวโกง Channel เนาะก็ช่วงนี้ก็หายไปเลยนะครับผมนะก็ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับก็ขออภัยสำหรับใครที่ติดตามรอดูช่องคลิปของผมอยู่เนี่ยผมก็ต้องขอโทษแบบจากใจเลยนะครับคือผมแบบไม่ได้ลงคลิปจริงๆนะก็ขอโทษด้วยนะครับนะโอเคเกมนี้เราก็มาอยู่กับ elandorr เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ลงตัวอื่นเลยนะซีซั่นนี้นะครับก็ลง elandorr นะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอยู่ 99 ดาวนะครับถ้าเกิดว่าผมชนะเกมนี้เนี่ยผมก็จะไป100 ดาวทันทีนะครับนะเกมนี้ผมก็ตัดสินใจฟาร์มจบบนนะครับนะเวลาผมฟาร์มจบบนเนี่ยผมจะชอบมาตรงนี้ก่อนนะคือแบบถ้าเกิดว่าฮีโร่ผมมันแบบว่าเก่งต้นเกมอะไรเงี้ยผมก็จะมาตรงนี้ก่อนเสมอเลยนะครับนะ มาตัด creep ไอ้ตรงเนี้ย <laughs> นะครับก็เกมนี้ที่ผมฟาร์มจบบนเพราะว่าผม draft elandorr กะมากดฟอร์เรนทีมนู้นอยู่แล้วนะครับนะก็เลยแบบฟาร์มจบบนเนาะ จะได้ไปปั๊มฟอร์เรนนะครับ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออ้อยคือฝั่งนู้นเนี่ยเขา draft ป่ามาเป็นอ้อยนะซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าผมเล่น elandorr แล้วเนี่ยจะสามารถกดอ้อยได้ในช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้เราก็พอเราไปตัด creep มาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็วน timing ของเราต่อเนาะ patch นี้เนี่ยมันเป็น patch ที่ถ้าฮีโร่ตัวไหนเนี่ยเคลียร์หลุมไวเนี่ยมันยิ่งเก่งนะครับในช่วงต้นเกมเนาะเพราะว่า patch นี้มันเป็น patch ต้นเกมนะแบบ ใครคุมต้นเกมได้อะไรเงี้ยโอกาสก็ชนะได้เยอะนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราเห็นอ้อยโผล่ล่างแล้วเนาะแสดงว่าเขาเนี่ยจบบนนะครับนะ ก็จำไว้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยลืมวิธีพูดหมดเลยนะแต่ก็ <laughs> คนดูก็อย่าถือสาเลยนะครับเวลา skill elandorr เนี่ยก็ต้องกด skill หนึ่งครั้งแล้วก็ตีหนึ่งครั้งนะครับนะมันจะได้แบบว่าตี double เนาะ โอเคเว้ยตีอะไรเนี่ย <laughs> ตีไม่โดนเลย โอเคจบบนจริงๆถ้าผมฟาร์มเร็วมากๆเนี่ยผมอาจจะไปเข้าไปป่วนป่าเขาได้นะเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย elandorr ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้เนาะไม่มีตัวแก้ทางแบบ 100% ขนาดนั้นนะครับ แต่เขาเคลียร์หลุมไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องอะไรมากก็ได้นะครับ เล่นแบบว่าป่วนๆเข้าไปก่อนนะ เรามี skill ดึงกลับดึงอะไรนะครับ โอเคอันนี้ผมก็มา tag เลนข้างด้วยนะรวยนะครับอยากรวย <laughs> โอเคอันนี้ก็พอเรา เคลียร์ไว้บนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะลงมังกรเลยนะครับอันนี้ที่ผมคิดนะแต่ว่าเพื่อนเหมือนอยากจะเล่นต่อแต่ผมแบบว่าคิดว่าเอามังกรเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะ นี่ก็เจอกับอ้อยหนึ่งๆนะครับไม่กลัวนะครับเราสู้นะ อ้อยเจ็บกว่านะครับเพราะว่าเราเอาพลังแฝงโล่มาด้วยนะเกมนี้ รับตีนได้ดีขึ้นนิดนึงโอ้ย โอ้ย อุ้ยยกสวยเพื่อนโอ้หนีบอลไม่ทันโอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้จังหวะนี้ก็ถือว่าพลาดนิดนึงนะแต่ก็เป็นการ trade ไปนะก็คือป่าแดกป่านะครับนะอันนี้เพื่อนก็เอาของให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับก็ดีนะ <laughs> โอเคข้ามมาตอนเกิดเลย พอเราพลาดเอาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบกลับมาวน timing ของเราให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไป ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันจะช้าเนาะ timing เราจะช้านะครับ อันนี้เหมือนเพื่อนอยากจะได้มังกรด้วย มันติด curse อยู่นะเพื่อนเราไม่ต้องเสี่ยงก็ได้นะ เวลาติด curse อยู่ punish เราจะโดนลดครึ่งหนึ่งนะก็คือแบบว่า มันขึ้นว่า1,700ใช่ไหมแต่พอเวลากดมันจะเข้าแค่แบบประมาณแบบ800 700นะครับ มันโดนหารครึ่งหนึ่งอะ โอเคอันนี้คิกซี่เขาก็ไปป่วนป่านิดนึงเนาะเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนหน่อยนะครับเหมือนเขาจะเอาคิกซี่นะ โอเคแค่นี้ครับแล้วเราก็กลับไปฟาร์มต่อนะแบบมารับเพื่อนนิดนึงนะเพื่อนจะได้ไม่ตายฟรีนะ <laughs> แพทนี้คือทำอะไรมันจะต้องทำกันเป็นทีมนิดนึงนะครับ โอเคเหมือนเขาจะยอมปล่อยมังกรแล้วหรือเปล่า ไม่กลัวนะครับเดินห้าวนะเดินแบบเฮ้ยโอ้ยดีนะอ้อยโดนมังกรยกไม่งั้นเราโดนสวบนะช็อตนี้ใช้ skill หมดแล้ว แต่เพื่อนเล่นสวยจัดข้างล่าง โหแต่เราตัดสินใจเอา wave เราหิวเงินจัดเลยนะครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนยังไงเพื่อนตายหรือไม่แล้วเพื่อนผลักสวยมากกบฟิกไปรวบตายไหมเพื่อนโอ้โหเหลือข้อเดียวจังหวะนี้ผมคิดว่าผมทำพลาดไปหน่อยนะคือถ้าเราแบบว่าช็อตแรกอะถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนอะคือเราควรลงมาเล่นเลยนะครับนะหรือถ้าเราไม่เล่นแบบเมื่อกี้นะก็คือเราควรแท็กกลางแล้วขึ้นบนไปเลยนะครับก็คือแบบควรจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่ใช่มาเดินงงๆอะไรอยู่ตรงกลางนี้นะครับ แถมเคลียร์ wave ไปรอเพื่อนด้วย <laughs> เฮ้ยปาทำไมทำตัวอย่างนี้มะ โอ้ถ้าผมเล่น mage นี่ผมด่าป่าแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ยแต่หยานช็อตโชว์นะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปรับเพื่อนหน่อยนะ โอเค การกระทำแบบเมื่อกี้ก็คือเขาเรียกว่าการกระทำจับปลาสองมือนะก็คือแบบว่า เอาอะไรสักอย่างแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าผมลงไปแต่แรกคิกซี่อาจจะไม่ตายก็ได้นะอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับแต่ว่า ยังไงก็ช่างนะผมก็เกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะก็ต้อง โทษด้วยนะครับคุณคิกซี่ <laughs> คือตอนนั้นมันตี 2นะมันก็อาจจะแบบงงๆเมาๆหน่อยนะครับโอเคจังหวะเมื่อกี้ก็พลาดไปนะแล้วก็ปล่อยวางเนาะแล้วก็มาแก้เกมต่อนะ ก็ถือว่าดีไปอีกแบบนะก็คือแบบว่าเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบตลอดนะครับโอเคนี่รอเพื่อนหน่อยนะ แก้ตัวหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าสมมติว่า wave นี้ผมตัดอีก wave ผมว่าโดนคิกซี่เปิดแน่เลย โอเคแต่เมื่อกี้ผมก็นะรอนะครับถือว่าทำดี จริงๆผมว่าคิดว่าวน timing แบบนี้นะมันไม่ค่อยดีนะเพราะว่า หยาเนี่ยอาจจะโดนทั้งอ้อยทั้งฟอร์เรนเนี่ยปั๊มเลนได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะตอนนั้นก็ฟาร์มลงมาแล้วอ่ะมันก็ต้องฟาร์มแล้วนะแต่อ้อยโผล่ล่างแบบนี้ผมคิดว่าผมเล่นได้นะ อ้อยเล่นเยอะนิดนึงไวโอม้วนหน้ามาแบบนี้เราต้องไปรับไวโอหน่อยนะครับมาเพื่อนยิงยิง ไม่กลัวนะครับไม่กลัวนี่ยิง เล่นด้วยความกล้าครับผมและยิงโอ้จริงๆมันตายแล้วนั่นน่ะเราไม่ต้องไปยิงซ้ำก็ได้โอ้โหเรียบร้อยครับผมหิว จังหวะหิวคิวจริงๆจังหวะนี้เราจะปล่อยให้เขาตายเพราะระเบิด Phoenix ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปบางทีเขาอาจจะมี recovery หรือไม่ก็เก็บยาหลังป้อมอาจจะรอดก็ได้บางทีจังหวะนี้ผมอาจจะทำถูกแล้วก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะทำผิดก็ไม่รู้เนาะโอเคข้ามไปลองก่อนเลยไปโอเคถ้าเราทำพังเราก็แค่เกิดมาซ่อมใหม่นะเพราะว่านี่คือเกมนะไม่ใช่ใจคนอันนี้ <laughs> อะไรเนี่ย โอเคแล้วก็มาวน timing เหมือนเดิมนะแล้วก็ดูใน map นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะอย่างเช่นจังหวะนี้เนี่ยเลนล่างโดนแล้วนะครับอันนี้เราก็สามารถเลือกได้2แบบก็คือ1ไปบนกับหยานะครับ2กับไปเคลียร์กลางเนาะแต่จังหวะนี้เห็นฟอร์เรนเขาตีคองอยู่ก็มาแบบ อันนี้หน่อย โอเคอันนี้ดึงรอหน่อยนะครับเผื่ออ้อยเข้ามานะโอเคถ้าเขาไม่เข้าเราก็ปึ๊บโอเค punish 100%แล้วผลักแล้วยิงยิงยิง ปึ๊บจังหวะโชว์3-1 3-1หลบมา1ทีเว้ยหยานโดน หยานตายเด่น หยานไปโดนไอ้คอมไอ้ลิเลียโป๊กพอดีเลยนะตายเลย จังหวะนี้เหมือนลิเลียเขาอยากจะฆ่าผมนะ เฮ้ยลิเลียประมาณนะเนี่ยแบบแปลงร่างไปแล้วเนี่ย แล้วโผล่ไปยิงยิงแล้วเขาม้วนไปแล้วรอเขาโป๊กมาฟึบแล้วลบ skill นี่ไงครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้คือแบบว่าพอเขาม้วนไปอีกร่างหนึ่งเนี่ยเขาจะเหลือแค่2 skill เท่านั้นนะทุกคนก็คือ stun กับ poke หนึ่งนะ จังหวะนี้ผมก็แค่แบบลบจังหวะลบ skill ได้ถูกจังหวะนะก็เลยรอดมาได้นะครับ ถือว่าสวยนะ แล้วเพื่อนก็เหมือนได้ป้อมกลางมาด้วยสวยจัดเลยครับ หยานและเกมนี้หยานเริ่มมีของไงมันก็จะเริ่มแบบว่าทีมเราก็จะเริ่มเก่งขึ้นนะ ต่อให้ late game ผมคิดว่ายังไงก็ไหวอะเพราะว่าหยานเข้าไปล้วงไวโอผมก็ยิงอ้อยยิงฟอร์เรนให้นะครับยังไงก็ล่วงแล้วนะ แป๊บเดียวนะ โอเคจังหวะนี้ก็มาวน timing นะเหมือนหยานเขาจะสลับลงมาเล่นล่างแล้วก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าเฮ้ย แล้วจังหวะนี้ไง3-2ครับไม่กลัวครับผมหยานมาม้วนหน้าไปหนึ่งทีแล้วอ้อยตายไปหนึ่งแล้วยังไงกบวิ่งนะเราผลักติดกำแพงไปหนึ่งทีแล้วยิงยิงยิงโอเคสวยนะ ถึงจะเป็น fight 3-2แต่คือหยานกับ elandorr <laughs> แล้วเมื่อกี้เหมือนเขาโฟกัสแต่หยานนะครับผมก็เลยฟรีเลยนะ จังหวะนี้ไวโอไม่กล้ายิง creep นะครับโอเคได้ป้อมสวยครับคุ้มจัดเลยนะช็อตนี้ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนเราก็มาแบบว่าหากลับมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่ก็ตีมังกรนะ ทันไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบิร์ดเบิร์ดโอเคไม่ทัน <laughs> กะผิดไปหน่อยก็ตี2แล้วเนาะตอนนี้ก็มัวมัวนัวนัวงงงหน่อยนะครับ โอเคเคลียร์ wave นะอันนี้เหมือนเพื่อนจะสั่งให้เราตีของนั้นรอของนะแต่ผมเผลอใช้ punish ไปแล้วว่ะ เอาไงดี รอไหมเปิดเลยเหรอ ป่าเขาไม่โผล่เลยนะโอเคป่าโผล่แล้วแต่ฟอร์เรนเขายังหายอยู่นะเพื่อน ถึงจะผมจะพูดอย่างนั้นนะผมก็เปิดอยู่ดีนี่หว่า เพราะว่าเพื่อนเราโซนไว้หมดแล้วนะผมก็เลยแบบกล้าเปิดนะ เขาน่าจะ trade object ส่วนนะผมว่าโอเคแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะเราก็มาวน timing เหมือนเดิมนะแล้วก็เตรียมขึ้นป้อมนะเพราะเราได้ไอ้ buff จิ้งเหลนมาแล้วนะ เหมือนเพื่อนจะเล่นหยานตอนนี้โคตรพลังอะ โอ้ยละอ้อยจังหวะนี้ยังไง ulti ไปแล้ว โอ้ย โอ้ยหยานข้างจัดเลย สวยมากเพื่อน แล้วมีดอเรียนเรียนตีให้หยานอีกโอ้โหบอกเลยบันเทิง ไม่ได้ดีเหรอสงสัยจะใช้ไปแล้ว ตัวนี้ก็ลองตีป้อมเขาหน่อยนะเรามี skill แบบว่าเข้าออกเข้าออกได้ง่ายนะครับ โอ้หยานรับเต็มชุดจัดแล้วเราฟรีเรายิงอยู่เรายิงอยู่เราหลบดอกมาหนึ่งทีแล้วเรายิงอยู่ ทำไมไงกบรวบแล้วยังไงครับผมเราก็ยังยิงอยู่ยิงยิงยิงฟึบปุ๊บเขาจะขวัญเราก็หลบมาหนึ่งทีแล้วผลักหนีอ้าวดีนะเมื่อกี้เขาไม่ poke เรา แล้วเมื่อกี้ poke ผมอาจจะตายเลยก็ได้นะ หรืออาจจะเหลือเลือดนิดนึง โอเคจังหวะนี้ไงฟอร์เรนยังไงครับยิงยิงเอ้ย แล้วก็กลับมายิงยิง skill 2แล้วยิงต่อยิงยิงยิงหลบมาหนึ่งทีฟอเรนปุ๊บแปะแล้วเรายิงฟรียิงฟรียิงฟรีผมหลบมา step จัดแล้วยังไงกบยังไงเพื่อนยิง กลับมาอุ้ยเอ้ยกบมันรู้อ่ะโอ้โหแต่ <laughs> ไม่มี damage เสียเหลี่ยมกบนะเมื่อกี้แต่ว่าเขาฆ่าเราไม่ตายนะเฮ้ยอ้อยสุดชีวิตแล้วเพื่อนโอเค ทีนี้ก็ bye bye ก่อนนะเพื่อน วู้ฮู้ พลาดเยอะนะเกมนี้โอเคแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้สำหรับคนดูได้นิดนึงนะครับไม่มากก็น้อยเนาะแบบว่าการตัดสินใจจบเล่นไหนทำอะไรยังไงนะครับมีเหตุผลอะไรที่ต้องทำอย่างนี้เนาะคิดว่าน่าจะได้ส่วนนี้ไปนะครับนะและแล้วเราก็100 ดาวแล้วโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมคิดว่าผมก็เล่นพลาดนะครับไม่ได้สมบูรณ์แบบนะไม่ได้เล่นดีอย่างที่ควรนะครับที่ควรจะเป็นนะแต่ก็ยังดีนะครับที่มีทีมแบบช่วยกันนะช่วยกันอ่ะก็เลยชนะมาได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เวลาขึ้น100 ดาวมันก็จะมีให้เลือกอีกนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ลงทันก่อน re-rank นะน่าจะได้ลงหลัง re-rank นะก็ใครที่ดูก็เอาเป็นแนวทางอย่างเดียวก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล่นตามผมเป๊ะๆขนาดนั้นเนาะเกมนี้คิกซี่ก็ได้ MVP ไปนะทุกคนเอาไลค์ไปเลยนะครับเล่นดีนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพูดตรงๆนะครับไม่มีการแหล่ไม่มีการพูดอวยตัวเองนะก็คือพลาดก็คือพลาดนะครับด่าตัวเองด้วยนะก็ผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยคนดูอาจจะได้ประโยชน์ไปนะครับก็ไม่มากก็น้อยนะทุกคนนะถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจดีๆแบบมากๆเลยนะสำหรับใครที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยส่วนใครที่มีความคิดเห็นอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ว่าขอความกรุณานิดนึงนะครับคือคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนิดนึงนะครับนะโอเคก็จะมีประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะไปนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม บายจ้า